กูเสพติดสังคม กูต้องไปงานนี้ กูต้องไปอยู่กับกลุ่มนี้ เพราะมีคนนี้มาเพราะมีงานนี้มีสิ่งนี้ ไปต้องไปไงไอเด็กคนนั้นสำคัญที่สุดชีวิตกูไอ้นี่ก็สำคัญมึงเกิดมึงเกิดมึงบวชมึงตายกูให้ความสำคัญกับคนที่กูรักหมดแต่กูลืม คนที่รักกูกับคนที่เขาเคียงข้างกูมาตลอดทั้งชีวิตกูลืมเขา จนมันสายไปแล้ววันหนึ่งมันกลับมาทบทวนชีวิตตัวเองหลังจากที่ผมอยู่คนเดียวแต่ผมเลิกเขามาผมอยู่คนเดียว ปัญญามันก็ค่อยกลับมาผมผมรีบบอกเขาเลย เธอรู้ไหมว่า ขอบคุณมากที่สอนเรื่องนี้เรามาเราปัจจุบันเราไม่ ไม่ท้อท้าความทุกข์เลย เป็นอย่างไรบ้างครับ อร่อยมาก เอ่อคือผมที่มีทั้งหมดที่เจ็ดเมนูครับคุณดาแล้วก็จะทำอยู่เท่านี้ไม่ไม่ทำนอกเมนู คือผมจะรับเฉพาะลูกค้าที่ อยากจะมาจริงๆหมายความว่า walk in ผมไม่รับเลย ตอนนี้มาอยู่นี่ก็เหมือนอยู่ที่นี่เป็นบ้านฉะนั้นก็เปิดบ้านให้คนมาทานข้าวฉะนั้น ก็ต้องกินตามเมนูที่ผมทำ ผมมีความสุขกับการที่ผมมีเวลา ผมเอาเวลาเป็นสมบัติ คือให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขให้อยู่กับตัวเองให้พอเพียงคำว่าพอเพียงมัน มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องจนนะ เป็นการไม่เบียดเบียนคนอื่นนะฮะมีภาระให้มันน้อย ภาระในสิ่งที่เราดูแลมันได้แล้วเรายังมีความสุขมันไม่ใช่ว่าพอเพียงแล้วห้ามขับปอร์เช่นะลูกไม่ใช่ ห้ามอย่าไปใส่เกงยีนแพงไม่ใช่ถ้าเรามีตังค์ซื้อก็ซื้อไปสิไม่ได้ไปยืมเงินเข้ามาแล้วก็ไปทำหรือไปไปเบียดเบียนคนอื่นซึ่งผมเคยทำสิ่งเหล่านั้นมา ในอดีตอะผมเคยเบียดบังเบียดเบียนฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกว่า กิเลสความพอดีความพอเพียงไม่เบียดเบียน แล้วมีเวลาให้ตัวเองเยอะๆคืออะไรนั่นคือความพอและความสุข กูมีแค่นี้กูมีความสุขแล้วมีนาฬิกาเรือนนึงมีรถคันนึงมีอากาศดีๆกูทำอาหารเป็นกูขุดดินกูปลูกผักกูปลูกได้ทุกอย่างเลยตอนหลังเลยมาบ้าปลูกต้นไม้แม่งเต็มบ้านเลยไอ้เหี้ยสนุก เอาความสุขที่อยู่ใกล้ตัวเรามองความสุขที่ใกล้ตัวเราก็มีทุกข์น้อยลงไม่ต้องไปแบกเรื่องคนอื่น มนุษย์ทุกวันนี้แม่งทุกข์ก็แม่งแบกเรื่องคนอื่นไอ้เหี้ยทะเลาะกับแฟนเอาเรื่องแฟนมาคิดอีก ทำไมแม่งเป็นคนอย่างนั้นวะทำไมมัน ทุกข์ คิดได้ไม่ใช่ว่าผมเจริญขนาดไม่ทุกข์ไม่ใช่ กูทุกข์แต่กูต้องดับมันให้เร็ว ทุกข์ปุ๊บไม่เอาไปนอนไม่เอาไปทั่วไม่เอาไม่เอามันไปทั่วทุกที่ คิดมีสติให้เร็วแล้วก็เออ เมตตากลับไป กูเคยเจอแต่ก่อนกูอยู่กูอยู่ไอ้กูกูเจอเพื่อนมี พวกเด็กศิลปศิลปะมันมีหลายแบบเมาปุ้นแล้วไม่ว่าโอ้เราเนี่ยอยากทำนู่นนะนี่ มีวันหนึ่งกูบอกคุยกูรู้จักมึงมาห้าปีแล้วยัดแม่พูดเหมือนเดิมเลยเฮีย กูรักมึงเหมือนเดิมนั่นแหละทำเพื่อตัวเองบ้างไอ้สัส ไม่เคยทำเลยทำได้แล้ว ล่าสุดไปเจอไม่เป็นสิบปีแล้วเหมือนเดิมเลยเฮียทำเถอะจะตายห่าไอ้เฮีย ได้โปรด เฮีย ก็นายอะมีนู่นนี่ กูมีที่ไหนมาบอกว่าเดินยกไม่อยู่กับมึงเนี่ย ก็อย่างที่เป็นบัวอย่างเงี้ยกูไม่ได้พ้นน้ำอะแต่กูคิดว่ากูจะไม่อยากจม ก็จงอยากจมแต่เพื่อน กูมานั่งปลดปล่อยความสุขให้มึงไอ้เหี้ยถ้าจมมันคุย นั่งพูดอยู่นั่นแล้วเมื่อไหร่จะได้คือทุกอย่างมันต้องร้อยเรียงไปด้วยกันเมื่อมีความฝัน อยากทำความฝันแต่นั่งเห่านั่งหอน เห่าหอนไม่ได้ ทำผมทำเงินได้แค่นี้งั้นก็จงหาฝันที่มันอยู่ใน limit ทุกอย่างมันมี limit ผมทำได้แค่นี้ยัง limit แต่อย่าหยุดฝันเมื่อไหร่มันหยุดปุ๊บทำไม่ได้หรอกไม่ได้นี่เนี่ย ตรรกะนี้ไม่เอาได้ เราทำได้ เพราะเราขยันทำงาน เราขยันทำนู่นเราจะต้องเป็นอย่างนี้กูถึงจะได้อันนั้น เขาเรียก Secret of Life พลังจักรวาล เชื่อ แล้วทำมันซะ โอกาสมีให้คว้าไม่มีโอกาสมึงคว้า อะไรสร้างมันขึ้นมาซื้อกระจกอันนึงนั่งมองตัวเองเลย คุยกับมันนะคุยเนี่ยนี่ซีเรียสนะ เอายังไง ผมติดคุกมาแล้วพี่ผมเก๋าในซอยอ่ะ จะเก๋าต่อไปใช่ปะ เก๋าแต่นอนคุกอีกรอบปะโอเค แล้วไม่เอาแล้วอ่ะ มีดราม่าดีกว่าจิก่อ เจ้ายังไง มึงเลือกได้ เราเลือกเองแล้วนั้นที่ทุกคนมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้อย่าไปโทษดินฟ้าไปโทษกรรมเข่าโทษคุยเหี้ย ยอมรับมันในสิ่งที่เรามีเกิดมามีเท่ากันสมองอาจจะ จริงๆมันเรื่องสารเคมีมันอาจจะไม่เท่ากันบ้าง ในเชิงกายภาพ แต่เราสร้างโอกาสตัวเองได้ ไม่ใช่ว่าการมีเงินมากกว่า เป็นผู้ชนะในการใช้ชีวิตกูไม่อยากให้ใครเป็นผู้ชนะในชีวิตแต่มึงจงรักการใช้ชีวิตของแต่ละคนต่อตัวมึงเองให้มึงมีความสุขก่อนที่มึงจะไม่หายใจไม่ออก ก่อนที่จะดับไป ใช้ชีวิตให้มีความสุขซะไม่อย่าไปเปรียบเทียบกับใครเขามีอะไรมึงเอาแต่พอนี่คือพอเพียงเหมือนหนูบอกพอที่เรามี กูทำความฝันมึงมีจักรยานคันหนึ่ง ที่มึงอยากได้มึงมีเบ็ดตกปลาอันหนึ่งที่มึงอยากได้กูมีรถที่กูอยากได้กูมีต้นไม้ที่กูอยากได้ นั่นแค่ความฝัน ความฝันทำทำมัน ไม่ใช่มาเปรียบเทียบความฝันเป็น price เป็น compare ความแพงความถูกมันคนละเรื่อง ความฝันของเด็กผู้ชายคนนึงอยู่ในป่าอยากเข้ามากรุงเทพครั้งหนึ่งนั่นเป็นความฝันของมันแล้ว มันอยากขี่ม้าอยากขี่ควาย แค่มึงทำมันเถอะ กูว่าทำมันนะไม่สนแม่งหรอก
Tired of all my opinions. Tired of knowing you're right.